สวัสดีค่ะ แม่มาสค่ะ มื้อนี้ แม่มาส ว่างๆ ก็เลยสิมา ค่าย สับ เปลือกบักพร้าว ปุยบักพร้าว หรือกาบบักพร้าวนี่แม่มาสแช่น้ำไว้ให้นิ่มแล้ว ตากแดดแห้งแล้วก็มาแช่น้ำให้มันนิ่ม แช่น้ำ3 คืนรินน้ำออก ทั้ง3 คืนเลยเด้อค่ะแช่น้ำ3 มื้อรินออกน้ำออก3 มื้อบัดนี้มัน กำลังนุ่มอยู่บัดนี้ มื้อนี้ว่างๆแม่มาสก็เลยสิมาเตรียมไว้ถ้าปลูกต้นไม้เป็นส่วนผสมปลูกต้นไม้ใส่กระถางห้องกระถางมาเฮ็ดนำกัน เวลา เฮาเฮ็ดเรียบร้อย แช่น้ำมันก็สินิ่มนี่ ดึงออกได้อันนี้ก็มาหั่น หั่นปานหั่นเนื้อ ไว้ถ้าผสมดิน ห้องก้นกระถาง ปลูกต้นไม้ปลูกบักพร้าวมีประโยชน์เยอะแยะ มันสิ คอย อมน้ำซับน้ำนี่เวลาเราปลูกต้นไม้ใส่กระถาง นี่แม่มาก็ได้หั่นไว้ หั่นไว้ ว่างๆก็มาหั่น มาเจียมแบบนี้ เมื่อเราแช่น้ำไว้แล้วมันก็สินิ่มมันก็สิ หั่นง่าย ดึงออก บางๆก็เอากรรไกร นี่ ตัด แบบนี้ อันที่มีเปลือกหนาๆสิก็เอามีดหั่น หั่นใส่เขียง นี่ ว่างๆก็มาหั่น เตรียมไว้ ยามปลูกมันก็ ปลูกง่ายสำบาย เวลาเราหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เลย อย่าลืมเด้อค่ะ กาบบักพร้าวแห้งเนี่ยก่อนเอามาใส่จะต้องไปแช่น้ำ3 คืน แล้วก็เทน้ำออกทุกคืนนี่ เทน้ำ3 มื้อนั่นแหละเทน้ำออกทั้ง3 มื้อเลย น้ำแดงๆ เขาเอิ้นว่าน้ำสารแทนนิน ให้เทถิ่ม เพิ่นบอกว่าสารแทนนินที่อยู่นำมัน ขุยบักพร้าวเนี่ย มันสิเฮ็ดให้ ต้นไม้เฮาเหลือง นี่ มาที่นี่มันก็สิมีตั้งแต่สารอาหารที่พืชต้องการมาที่นี่ นี่ เวลาแม่มาด เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วจั่งซี้แม่มาดก็สิเอาไปตากให้มันแห้ง ตากแห้งดีเรียบร้อยแล้วก็เอาใส่ถุงปุ๋ยไว้ เวลาสิเอามาใส่ก็มาแช่น้ำให้มันนิ่ม นี่ ให้มันนิ่มแล้วก็มา ผสมกับดินปลูกบักพร้าว นี่ เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วแบบนี้มันจะค่อยสำบายยามจะใส่ก็ใส่ง่ายสะดวกนี่ แม่มาก็สิเอาไปตากแดด ก่อนเด้อบัดนี้ ตากแดด แดดนี้แดดยามบ่าย บ่ายโมงครึ่งกำลังร้อน ไปตากแดดก่อนเด้อ ยามสิใส่ก็จะค่อยเอามาแช่น้ำให้มันนิ่มนี่ มาบัดนี้ ต่อเลย แช่วัสดุโอ้ยมามืดแท้เนาะเดี๋ยวบ่เห็น นี่แช่วัสดุขุยบักพร้าวนี่ แช่ใส่ไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้เรียบร้อยแล้วบัดนี้สิมาปลูกบัดทีนี้ ปลูกเลยบัดนี้ อัญมณีอโกนิมานี่อัญมณีขาวนี่อัญมณีขาว นี่สองต้น นี่ ฮากทะลุแล้วฮากเต็ม โอ้ยยุงก็หลายเพราะยุงพี่น้องเอ้ย ยุงหาม ฮากทะลุ เปลี่ยนกระถางใหญ่เลยเป็นไซส์ใหญ่ เอากระถางใส่นี่เลย จักนิ้วนี่วัดกัน โอ้ กระถาง10 นิ้วพี่น้อง กระถาง10น้อยนิ้ว ถ่านทุบหยาบๆ ฮองก้น ฮองก้น ขุยบักพร้าวลง ขุยบักพร้าวลง นิ้วสอดเข้าไป นิ้วสอดเข้าไป คว่ำ กระถางใบนี้บ่มีรูเจาะ ทุบเอา ใส่เลย เบิ่งดูพี่น้อง แต่ละกระถาง ฮากเต็มเลย ฮาก เปลี่ยนไซส์ใหญ่เลยบัด ใส่เลย มันสิได้เติบโตเร็ว เมื่อเฮาเปลี่ยนกระถางใหญ่จั่งซี้ เขาสิเติบโต เฮ็ดให้เขาเติบโตเร็ว ทันใจเลย นี่ แบบนี้เลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันก็จั่งเป็นมืดๆ เห็นบ่พี่น้อง ใส่จั่งซี้ โอ้ย เอาใส่จั่งใดเนาะ มันเป็นย้อนๆ แสง หาหม่อง <laughs> โอ้ย ย้านบ่เห็น โอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่ เอ้า เห็นบ่ เห็นก็บอกเลยเด้อ นี่ สองกระถาง เรียบร้อย พร้าวลง นี่เลย พร้าวลง ดินที่แม่มาศผสมไว้ โอ้ หนาจักหน่อย ดินที่แม่มาศผสมไว้ ปลูกพืชได้ทุกชนิด จั่งซี้เลยพี่น้อง จั่งซี้เลย สตาเกิลจี ป้องกัน แมลง มันสิชอบมาเจาะขุยบักพร้าว มาเจาะฮากพืชเฮา ผู้ใดบ่มีก็บ่ต้องใส่เด้อ สตาเกิลจีอะ ไว้ถ้าหดไอ้ จุลินทรีย์ ที่ผลิตขึ้นเองจากยาสูบก็ได้ จุลินทรีย์จาก ใบสะเดาหมักก็ได้ กดขอบๆลงจักหน่อย นี่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว